ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา กระผมอาจารย์แดงกีตาร์เก่า
ในที่สุดก็เรียนเสร็จสักที ได้เวลามีความสุขแล้วสิ
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา กระผมอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า
โอ้ย เพื่อนมันส่งอะไรมาให้ผมเนี่ยโอ้ลองเปิดดูหน่อยแล้วกัน เพลงหาแล้ววะเนี่ย
แล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากโกวาที่หนูอยากใส่
เพลงหาแล้ววะเนี่ย เฮ้ย ลืมไปเลยนี่มันเป็นเวลาที่ต้องฝึกวาดรูปนี่ว่า ทีนี้ก็ได้เวลาฝึกวาดรูปแล้ว งั้นก็ ให้เต็มที่แล้วแล้วกันเรา <sighs> ก็จะวาดเสร็จนั้นเนี่ย แต่ว่ายังไงก็ยังดูเละอยู่ดีแฮะ ก็เอาเถอะ คนที่เพิ่งฝึกวาดได้ไม่กี่ปีนี่หว่า ไม่ถึงปีเลยด้วยซ้ำ งั้นพักผ่อนด้วยการเปิดโทรทัศน์ดูดีกว่าเว้ย ว่าวันนี้เขามีอะไรให้ดูกันบ้าง โอ้ โลโก้ที่คิดถึง
โกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา ชุดโกโกวา โกโกวา
เหี้ยอะไรเนี่ย ไม่จริง ไม่จริง <sighs> เมื่อกี้ก็แค่ภาพหลอนแล้วมั้ง คิดไปเอง คิดไปเอง เองคิดไปเอง เอาเถอะ ว่ารูปแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว ง่วงเลย ได้เวลานอนแล้วสิ นอนดีกว่าเว้ย วันนี้เหนื่อยไปทั้งวันแล้วฮะ โอ้ยไซโยนาระ
นี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
เออ ไอ้เบื่อเสียงกูแล้วโคตรดังเลยเว้ยเออ
โกโกวาคิมิซึนี่ดา ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันเพราะความสงสัยคือ
เอ อ เพลงคุณคุณเฮ้ย ใคร ใครใครมาเปิด ใครแม่งเปิดเพลงนี่
ที่วัดลวดที่อื่นที่ไกลแต่ว่าไปซื้อมามาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโก
ปิด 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 ปิดได้ใคร ใคร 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 เออ ใคร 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 ใครน่ะ กลับไปนอนดีกว่า กลับไปนอน คิดไปเองมากกว่า บางทีอาจจะมีแมวอะไรไม่ออกมาเป็นรีโมทก็ได้ เออเออ เสียงอะไรวะเนี่ยไก่แม่งก็เปิดเพลงอะไรวะ เออ